มาถึงเรื่องตะลุยโจย์ครับตรงนี้เป็นรัชการที่5นะครับรัชการที่5นะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะนะครับมาถึงรัชการที่9เลยครับมาถึงรัชการที่9เลยนะครับออตรงนี้ถึงรัชการที่9นะในหลวงร9เลยท่งครองร้านมาอย่างยาวนานมากเลย นีครับตัวผมเองก็เกิดในรายการที่9นะครับอืมนะครับอะมามาเริ่มเลยเริ่มเลยข้อหนึ่งนะข้อใดแสดงให้เห็นว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ทรงมีพระปรีชาสามารถในการปฏิรูปการปกครองครับผมดูทีละข้อละโลกไปเลยเลยเลย การเลิกท่าถูกกองเลยต่อไปลูกการเปลี่ยนจตุสดมมาเป็นกระทรวงอาจตุแปลว่าสี่ลูกจตุสดมมีอะไรบ้างเวียงวังครั้งนาโอเคนะมาเป็นอะไรเอ่ยมาเป็นกระทรวงต่างๆน,นั่น จบจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้เลยไปลูกกระทรวงใช่ไหมกระทรวงเช่นอะไรลกูกกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงอะไรลกูกมากมายเลยเนี่ยครับกระทรวงมหาดไทยกระทรวงกาโหมกระทรวงสาธารณาสุขใช่ป่าวเยอะมากเนี่ยคะครับเออต่อไปข้อสามล่ะอันนี้ถูกทุกข้อเลยนะหนึ่งก็ถูกสองก็ถูกสาม ดำเนินวิเทโสบายอ้าวคำนี้ครับลูกวิเทโสบายคือนโยบายต่างประเทศโอเคนะนโยบายการต่างประเทศนั่นเองครับลูกนี่ฮะเพื่อป้องกันการลุกลานของประเทศตะวันตกไว้นั้น ถูกทุกข้อเลยนะครับข้อนี้นะถูกทุกข้อเลยนะนะครับไปดูต่อน,นิดนึงนะอยากให้ดูเยอะๆนะนี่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 รัชการที่5ครับนี่ครับมีอะไรบ้างเอ่ยพระองค์ทรงปฏิรูปการปกครองมากมายกว่านั้นเดี๋ยวผมขอย้ำนิดหนึ่งอ้าวตรงนี้สำคัญมากแน่นอนครับ รายการที่5เนี่ยต้องพูดถึงการเลิกท่าต่อไปการใช้ระบบเงินบาทเห็นไหมมีหน่วยเป็นบาทตั้งโรงพยาบาลด้วยเนะยครับโรงพยาบาลสี่ลีลาอันนี้พูดแล้วนะเปลี่ยนจัตุสดมมาเป็นกระทสวงต่อไปครับตั้งโรงเรียนราชึ้นเป็นแห่งแรกอถูกต้องเลยนะโรงเรียนวัดมาหานะันพรารามครับ เออตรงข้ามศาลเจ้าพ่อเสือเลยนะีครับใครเคยไปบ้างเอ,อ่ยนะครับเออแถวนั้นเดินไปอีกนิดหนึ่งก็น่าจะถึงเสาชิงชาแล้วละ่ะของกินเยอะมากมายเลยผมตาโตว้าวว้าวท้องล้องจอกจอกจอกตลอดเวลาเนะี่ครับมีแต่ของอร่อยแถวนั้นนะอืมครับผมข้อสองครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและจักรีห้าเนี่ยดำเนินการปฏิรูปก,กฎหมายและการศาลโดยวิธีใดครับลูกให้รู้บ้างเอ่ยไปดูกับผมพร้อมๆกันทีละคอคับจัดตั้งกระทรวงยุติธรรมถูกต้องเลยนี่น,นีจัดตั้งโรงเรียนสอนกฎหมายถูกต้องเลยยกเลิกกฎหมายตราสามดวงถูกต้องเลย ไปนั้นถูกทุกข้อเลยในข่ับนี่ข้อนี้ถูกทุกข้อเลยครับหรือในห้าขาพระองค์ทรงให้ความสําคัญมากเลยนี่ครับเกี่ยวกับาการไปรูปก,กฎหมายนะดูได้จากพระ,ะราชโอรสของพระองค์ครับพระองค์เจ้าและพีพัฒนศักดิ์นะครับหรือที่เราเรียกว่าอะไรเอ่ยเรียกว่าอะไรครับพระเจ้าประมวม พระเจ้าบรม,มวง์เธอกมมรมหลวงราชบุรีดิเลกฤทธิ์น,นี่นครับผม,มเหลือที่คนในวงการอะไรครับวงการกฎหมายเนี่ยเรียกว่าอะไรครับพระบิดาแห่งกฎหมายไทยนั่นเองครับนั่นแหละเห็นไหมพระองค์ทรงให้ความสําคัญมากเลยนะนะครับเออมาดูสิพระองค์ให้ความสําคัญอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมาย ของไทยนะและการสารด้วยนะนะครับเออตั้งลงออตั้งกระทรวงยุติธรรมเห็นไหมคือต่อไปครับจัดตั้งโรงเรียนสอนกฎหมายใช่เลยตั้งคณะกรรมการตรวจชำระและร่างกฎหมายลักษณะอาญานี่ด้วยนะครับเป็นอาญานะยกเลิกกฎหมายตราสามดวงกฎหมายตราสามดวงนี่มีมาตั้งแต่สมัยอะไรครับโลก ถ้าเจ้าอยู่หัวบรมโก้หรือเปล่าใช่ไหมเออนะครับเออนี่นี่นี่ไม่ใช่สิถ้าเจ้าอยู่หัวบรมไตโลคกนาถนะนะครับเออกฎหมายตราสามดวงยกเลิกเลยนะครับไปรูปภาษากฎหมายด้วยนะครับเด็กๆครับภาษากฎหมายเป็นภาษาที่เป็นไงลูกบางทีเข้าใจยากนะนะครับเออและจัดระบบศาล ขึ้นมาใหม่นะครับให้เป็นศาลยุติธรรมกรุงเทพและยังมีศาลหัวเมืองอื่นๆอีกด้วยนะครับนี่ครับนี่ครับเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับที่ราชกาลที่5เนี่นะครับมอบให้ปรงชนชาวไทยทุกคนเลยครับข้อนี้นะข้อ3ครับพระมหากษัตริย์พระองค์ใดที่ทรงให้ใช้คำนำหน้าชื่อแล้วก็บอกว่า ให้คนไทยเนี่ยมีนามสกุลได้แล้วครับขอเฉลยเลยละกันข้อนี้ไม่ยากนะเรืชการที่หนั่นเองเนะครับก็คือจะต้องมีอะไรครับมีเด็กชายเด็กหญิงมีนายมีนางสาวแล้วก็มีนางใช่เปล่าครับ,รบเพื่อบ่องบอกลักษณะเพศนะนะครับอา้าแล้วก็ส่วนนามสกุลเนี่ยพระราชทานนามสกุลถึง6,432นามสองนามสกุลด้วยกันนะครับเออ แล้วก็หลังจากนั้นก็ตั้งกันเองเลยนามสก,กุลนะนะครับนะครับทำไมถึงต้องตั้งนามสก,กุลทําไมลูกเพื่อป้องกันการสับสนเมื่อคนเยอะขึ้นใช่ไหมโอ้คนเยอะขึ้นแล้วแล้วใครอ่ะสมมุติสมมติเอ่อเป็นอะไรดีสมมุติเป็นคนชื่นนอนาอาวคนชื่อน,นาแล้วนาคไหนอ่ะ นาคพะขนงโอเคใช่เลยใช่เปล่านี่เห็นได้ชัดที่สุดเพราะว่าเด็กๆน่าจะรู้จักนางนาคพะขนงได้ทุกคนแน่นอนนะครับเอาพี่มั่นละ่ะพี่มั่นพี่มั่นไหนอะพี่มั่นพี่มั่นหัวตะเข้นะครับไม่ใช่พี่มั่นอะไรครับลาดหลุมแก้วไม่ใช่พี่มั่นอะไรครับบังบัวทองอ้าวนะครับไม่ใช่พี่มั่นบงังแคนะครับ เออเป็นต้นนะครับเพราะคนชื่อมั่นเยอะไหมลูกเยอะมากเลยคนชื่อนาคเยอะไหมเยอะมากเลยคนชื่อคงเยอะไหมเยอะมากเลยด้วะนั้นสับสนโอลมานกันหมดเลยนะครับนอกจากจะบอกว่าอะไรครับบอกสถานที่หรือบางต่างๆเนี่ยก็จะบอกว่าเออเช่นชื่ออะไรดีที่อ,อ๋อที่สมสมไหนสมไหนลูก สมลูกลูกตาสานไงล่ะอ่ะ,อะใช่เปล่าต้องบอกชื่อพ่อชื่อแม่ล่ะทีนี้ใช่ไหมลูกไอ้นั่นเนี่ยครับพระองค์จึงทรงบอกว่ากําหนดให้มีคนไทยเรามีนามสกุลนะครับเพื่อจําแนกตัวบุคคลได้ถูกต้องนั่นเองมาถึงข้อสี่ครับข้อใดคือพระบิดาแห่งการลูกเสือไทยโอ้ข้อนี้ วัชิราวุธพระมงกุฎเกา้าใครเคยร้องเพลงนี้บ้างครับผมวัชิราวุธอาวุธที่เป็นสายฟ้าอ๋อวัชิลามาบวกกับคำว่าอาวุธใช่ไหมอ๋อเนี่ยครับวัชิละอาวุธเป็นวัชิราวุธอาวุธสายฟ้าซึ่งเป็นอาวุธของอไรโลก อาวุธของพระอินนะครเอออาวุธของพระอินดังนั้นเนี่ยเป็นพระนามเดิมของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรายการที่6นั่นเองนะครับซึ่งเป็นพระบิดาของการลูกเสือไทยนะครับโอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นเจ,จิดจ้าโอเคนะนะครับเออผมชอบมากนะโอ้ชอบมากเลยอะไรก็ตามยกเว้นการเรียนจะชอบไม่ใช่ไม่ใช่ชอบด้วยเรียนก็เด่น กิจกรรมก็เลสสิศสแมนเตนโอเคนะครับเออเออเอา้าข้อใดคือพระบิดาของการลูกเสือไทยเอาเอามาโฟกัสตรงนี้ก่อนอ้าวนะครับรัชการที่หกนะโลกรัชกาที่หกนี่นะครับและข้อห้าขาประเทศไทยจัดตั้งกองลูกเสือขึ้นเป็นประเทศที่เท่าไหร่ของโลกประเทศแรก คงไม่ใช่นะครับเออไม่ใช่นะไม่ไม่ใช่ประเทศแรกนะครับประเทศแรกคือประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับเออประเทศแรกกระเทศอังกฤษนะครับประเทศที uh, ่สองคือประเทศไทยไทยไม่ใช่ครับสหรัฐอเมริกานี่ฮะเออประเทศไทยอยู่อันดับที่สามไม่น่าเชื่อโอ้โหประเทศไทยอยู่อันดับที่สามนะครับโอ้หน้าภาคภูมิใจมากจริงๆนะ เรื่องนี้นะผมภูมิใจมากเลยนี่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 ประเทศไทยนะครับอยู่อันดับที่สามนะครับในการจัดตั้งกองลูกเสือนะครับโอ้โหนะครับและลูกเสือทั้งโลกเลยนะครับถือว่าเป็นพี่น้องกันนะครับวันนั้นข้อห้านี่ยตอบข้อสองนะครับเพราะอะไร อ่และจากน,นี่6นะถึงได้ทรงเล็งเห็นนะครับพระองค์ทรงเล็งเห็นถึงความสําคัญนะครับของการจัดตั้งกองเสือคือเพราะอะไรลูกเพื่อฝึกโอเคนะฝึกไว้ตั้งแต่เล็กแต่น้อยเลยฝึกให้เป็นข้าราชการพลเรือนนะครับและให้รู้วิชาการด้านการทหารการเอาตัวรอดในป่าเนะครับจะได้มาช่วยพัฒนาประเทศเข้าใจเบาโลกโออนะครับ อืมนั้นข้อนี้ผมชอบชอบเป็นการส่วนตัวเลยนี่ครัข้อห้านะข้อห้าตอบประเทศที่สาม e ดอะทรนะครับโอ้ขอเขียนขอเขียนต,ต้องเขียนต้องเขียนนะครับเออ the third เลยเอ่อนี่นี่ T H I R Z นี่ครับ The third เลยว้าวข้อหกครับ เพราะเหตุใดครับเด็กๆครับจึงมีการตั้งขบวนการเสรีไทยขึ้นมาเนีครับในสมัยส,ยส,ยสยงครามโลกครั้งที่สองนี้โอ้ใครเคยดูละครเรื่องคู่กรรมบา้างฮะกบรฮกิฮิเดกฮิเดกอนเนี่ยครับโลกใครเคยดูมัง <laughs> ้งนะครับอ้าว นะครับนั่นแหละครับนั่นแหละคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ครับและจะมีกระบวนการเสรีไทยครั้งนี้ครับกระบวนการเสรีไทยเกิดขึ้นมาเพราะอะไรเอ่ยมาดูกันนะครับข้อที่หนึ่งเลยต่อต้านการบุกรุกจากกองทัพญี่ปุ่นครับผมผมให้ข้อนี้ถูกต้องเลยนะครับ นี่ญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกมาที่ประเทศไทยครับผมเพื่อที่จะข้ามไปยังพมา่านะครับาะตอนนั้นเนี่ยพมา่าก็ถูกใครปกครองอยู่เลยอังกฤษครับซึ่งเป็นฝ่ายสัมพันธมิตรใช่ไหมนะก็จะเห็นเราจะเห็นว่ามีการสร้างทางรถไฟสายมรณะใช่เปล่าที่จังหวัดกาญจนบุรีใช่เปล่านะครับเออนั่นแหละครับ เพื่อที่จะข้ามจากการจันทบุรีครับไปยังพมา่าอ่านะทีนี้ไทยเราก็มีการก่อตั้งขบวนการเสรีไทยขึ้นมาครับเพราะต้องการอะไรครับต้องการอะไรครับหนึ่งเลยมาดูตรงนี้ได้เลยนะข้อที่หนึ่งเลยครับเพื่อต่อต้านการบุกรุกของกองทัพญี่ปุ่นแน่นอนเลยเดี๋ยวขออนุญาต ขยบขึ้นไปให้เด็กๆเ,เห็นตรงนี้ให้ชัดเจนนี้แน่นะครับนี่มาเลยขออนญาตนิดนึงอ้าวตรงนี้ครับนี่เลยครับผมข้อที่หนึ่งต่อต้านการบุกรุกของกองทัพญี่ปุ่นต่อไปครับร่วมมือกับฝ่ายสัมพันธมิตรต่อต้านผู้ที่มาบุกรุกประเทศสร่วมมือกับอีกฝ่ายหนึ่งครับนี่ เพื่ออะไรครับเพื่อบอกว่าหากเราหากแพ้ใช่เปล่าหากญี่ปุ่นแพ้สงครามเราจะบอกว่าเราไม่ได้อยู่ข้างญี่ปุ่นนะอย่ามาว่าว่าเราแพ้สงครามไม่ได้นะนั่นเองครับนี่แหละดังนั้นครับข้อ6จึงตอบข้อหนึ่งด้วยประการชนี้นะครับข้อ7ครับข้อนี้เกี่ยวกับ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบาพิตรนะครับซึ่งเป็นรัชกาลที่9นะครับของราชวงศ์จักรีนั่นเองนะครับผมเกิดในรัชกาลนี้นะครับผมเกิดในรัชกาลที่9นะครับอ้าวพระองค์เนี่ยเป็นพระมหากษัตริย์ที่ครองราชครับ ยาวนานเท่าใดครับข้อนี้ถามเลยนี่ครับผมบอกข้อผิดให้เลเอวไหมครับผมห้าสิบปีไม่ใช่ครับไม่ใช่ห้าสิบปีแน่นอนครับนะครับอา้าวหกสิบหกปีไม่ใช่แน่นอนนะครับแปดสิบแปดปีไม่ใช่แน่นอนยาวนานเกินไปนะี่ครับดังนั้นข้อที่ถูกของข้อนี้คือ 70ปีครับผมนะครับรัชกาลที่9เนี่ยนะครับออประสูติเมื่อวันที่5ธันวาคมนะครับพศ2 4ง0ันครับนะครับและทรงสวรรคตนะครับเมื่อวันที่13ตุลาเนะครับพศ2559ครับเป็นพระมหากษัตริย์ไทยนะครับในรัชกาลที่9แห่งราชวงศ์จักรีและเป็นพระมหากษัตริย์ที่ครองสิริราชสมบัตินะครับ ยาวนานมากๆเลยครับถึงเจดปีด้วยกันครับผมข้อ8ครับพระบาทสมเด็จพระวชิลล้ล้าวเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่10นะครับขึ้นครองราชในปีคริสตศ,ศักราชใดนะครับถามคอสอนะครับเด็กๆครับถามคอสอนะนะครับ รัชกาลที่10นะครับพระองค์ทรงสเสด็จขึ้นครองราชนะครับในปี2559เพรานะครับดังนั้นครับเด็กๆครับต้องเอา543มาลบครับเพราะว่ากิตตศักราชนั้นน้อยกว่าพุทธศักราชอยู่543ปีครับเพราะฉะนั้นคำตอบคือรัชกาลที่10ครับทรงขึ้นครองราชในปีเร็วๆเ,เด็กๆคิดได้อย่างหลงคิดได้อย่าง สองพันสิบหกนั่นเองครับเออในปีสองพันสิบหกนะลุงนะเออนี่นี่ข้อนี้จริงครับบวกอา่าไม่บวกลบกันข้องหรือ,อยังบวกลบเั็นข้องหรือ,อยังอ่ะโอเคนะครับขอ้บขอแปดตอบคสสองพันสิบหกนะครับ